สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minnariss นะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำบราวนี่กันค่ะ ซึ่งเป็นบราวนี่ที่สำเร็จ ไม่ใช่สิ เป็นผงที่สำเร็จมาแล้ว เราจะไม่มาผสมแป้งอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ก็คือซื้อตัวนี้มา แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมต่างๆ ตามนี้เลย ซึ่งมันก็จะมี Imperial Fudge Brownie ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวผงของมันนี่ แล้วก็มีไข่ไก่สองฟอง แล้วก็จะมีเนยจืดนะคะ ที่เราจะใส่ไปอีก ก็คือวันนี้เราเตรียมเนยเป็นตัวนี้ นี่ค่ะ มาการีนน่าจะใช้ได้แหละ ส่วนผสมหลักๆก็มีแค่สามอย่างนี้เท่านั้นทุกคน ง่ายๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ โอเค แป้ง ไหนนะ สี่ร้อยกรัม ใส่ไปเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้ มันมีมาให้ สี่ร้อย กรัมอยู่แล้ว เราก็ใส่ไปเลยโอ้หอมมากเลย อันที่หนึ่งแล้วก็ไข่ไก่สองฟอง มันเป็นไข่ต้มไปแล้วหรือเปล่า เอานี่ดีกว่าว้าวนี่ค่ะ จากนั้นก็ถ้าเราไม่รู้เราก็ดู เนยจืดสองส่วนสามถ้วย เอาละสิ สองส่วนสามถ้วย
ช่วยให้หน่อย
โอเค เมื่อเราใส่ส่วนผสมไปครบแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ตีมันค่ะ ให้มันเข้ากัน ขออนุญาตยืนนะคะ มันใช่เหรอ โอเค มาค่ะ หลังจากที่เรา ไปนวดแป้งคนแป้งให้เข้ากันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เข้ากันเยอะก็ตาม ดูนี่สิ อันนี้ถึงกับกล้ามแขนขึ้น โห พอละ เราก็จะเอามาใส่แพ็กเกจเตรียมเข้าเตาอบกันนะคะ ซึ่งของเราอ่ะเป็นเตาอบแบบเล็ก เราก็เลย ไม่ได้ใส่ถาดนะคะ ก็จะใส่เป็นแบบ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ค่ะ ฟอยล์เหรอคะ ตัวนี้ เอาใส่เข้าไป มันก็ยังเหนียวเหนียวอยู่นะทุกคน โอเค หน้าตาน่าเกลียด บราวนี่ เราเอาไปอบดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือเตาอบของเรานะคะ อันเล็กๆกระจิตริด เดี๋ยวเราก็เอาตัวบราวนี่ของเราเข้าไปใส่ นี่ แล้วก็ปิดมัน ใช้เวลาประมาณ เอ้ย อุณหภูมิก่อน อยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวนะ ร้อยเจ็ดสิบห้านี่เท่าไหร่อะ ห้าสิบ หกสิบ ตรงนี้อะ แล้วก็นาทีเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า อ่ะ โอเค เราก็รอ น้อง สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมา เปิด พร้อมกัน เดี๋ยวนะ ว้าว ดูสิทุกคน หน้าตามันก็น่ากินอยู่นะคะ มันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แปลว่า แปลว่าได้แหละ อู้
ทำน้ำจริงเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบราวนี่ โอ้ ร้อนร้อนร้อน แป๊บนะคะ ขอหาทิชชู่ก่อน น้องบราวนี่ของเรานะคะ นี่ เป็นยังไงบ้าง หน้าตาน่ากินไหมคะ จะประมาณไหน อุ้ย อุ้ย มันนุ่มๆค่ะ อุ้ย ข้างใน ยังไม่สุกหรือเปล่า <laughs> นี่ค่ะ นี่คือบราวนี่ของเรา โอ้ ดูสิ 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 อุ้ย อืม อร่อย ภูมิใจค่ะ รู้สึกภูมิใจตัวเองนิดนึง ครั้งแรกนะคะเนี่ยในการทำบราวนี่ แล้วก็อร่อย เพราะว่าเราไม่ได้ผสมเอง <laughs> เขามีผสมมาให้แล้วนะคะ นั่นก็คือ นี่ Imperial Fudge Brownie Easy Mix ค่ะ ก็ถือว่า complete สำเร็จแล้วก็อร่อยค่ะ ถึงแม้ว่าแป้งอ่ะ มันอาจจะ <laughs> ไม่ได้เหลวๆ เหมือนที่ดูในใน YouTube ของเขาอ่ะ มันจะมีเครื่องตีแป้งแบบสำเร็จ แล้วมันก็จะแบบเหลวๆหน่อย แต่ว่าของเรามัน มันจะหนืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังโอเคออกมาเป็นบราวนี่ให้เรากินได้แบบโอเคเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองทำบราวนี่นะคะ ก็ซื้อแบบสำเร็จมาก่อนก็ได้ เราไม่ต้องแบบไปตีแป้งเองหรือว่าทำอะไรเอง เพราะว่าเราไม่ได้ทำขาย <laughs> เราทำกินเอง แล้วก็แบบนี้โอเคเลย ก็ยังไงฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวพามาทำขนมอะไรอีกนั้น ติดตามกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย